สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บีเอสซี ลองเจอเร
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าโรครองช้ำเป็นโรคที่สาวๆเป็นกันเยอะจริงๆ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายที่ใช้ช่วงเท้าเยอะๆหรือว่าใส่รองเท้าหนังเยอะๆก็มีโอกาสเป็นได้เช่นเดียวกันที่รู้นี่ <laughs> เพราะตัวเองก็เคยรู้สึกปวดๆบริเวณนั้น แล้วก็ถามคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าสงสัยคุณพระจะเป็นโรคนี้แหละเพราะว่าคุณพระก็ใส่รองเท้าหนังบ่อยเหมือนกันในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูสาเหตุและการรักษากันดีกว่านะครับ ขอต้อนรับนะครับคุณหมออ้นแล้วก็ผู้เข้ารับบริการของเรานะครับ คุณพี่จินตนาถนอมศักดิ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมต้องขออนุญาตให้คุณพี่นะฮะ
ค่ะ
คุณพี่บอกเต็มใจค่ะ
<laughs> เต็มใจนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ผมพูดถูกใช่ไหมคุณหมอเพราะเคยปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเห็นคุณพล่าใส่รองเท้าหนังบ่อย
ครับ
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะสาเหตุมันมีจากอะไรบ้างคุณหมอนอกจากเรื่องของการใส่รองเท้าแล้ว
ก็ยืนมาก
ยืนมากก็ได้
หรือว่าเดินมากช้อปปิ้งมาก การทำงาน
<laughs> ทางนู้นนะฮะ
เพียวก็เป็น
ช้อปปิ้งเป็นเลยใช่ไหมเขาบอกช้อป
ใช่ค่ะ ไม่เดินเนี่ยแหละใส่รองเท้าส้นสูงเดินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อายุอายุอายุกับการทำงานมีส่วนสำคัญ
ครับ อายุก็ส่วนหนึ่งคือบาง
ค่ะ
ใช่
คนบอกว่าเฮ้ยฉันก็เดินบ่อยฉันก็ใส่ส้นสูงไม่เป็นอะไรอายุคุณอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์
ครับผม
ซึ่งแน่นอนนะเมื่อมันมีการสะสมการบาดเจ็บ
ใช่ครับใช่
มันจะต้องเป็นในวันหนึ่งล่ะ
เราไม่อยากให้ใครเป็นนะครับที่
เออ
ผู้ชมที่ดูรายการ
ค่ะ
ยัง คุณพี่นะคุณพี่ที่เป็นเนี่ย
คุณพี่จินตนา
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ใช่
คือใส่รองเท้ามากค่ะ
ใส่
เป็น
แล้วก็ยืนมาก
รองเท้า ส้นสูง
รองเท้าแบบไหนเอ่ย
รองเท้าจะเป็นคัชชูอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
มันรัดใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ทำงานอะไรทำไมใส่รองเท้าคัชชูบ่อย
ก็ แต่ก่อนนั้นทำงานห้างค่ะ
อ๋อ
ทำงาน
ตอนนี้
โอ้เป็น
ห้าง
เขาต้องบังคับให้ยืนค่ะ
ยูนิฟอร์มเลย
แล้วก็ใส่
ใช่
ใช
ทั้งวันด้วยยืนทั้งวันด้วย
่
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นมานานหรือยังคะ
นะครับ
เพิ่งเป็นได้3อาทิตย์ค่ะ แล้วก็มารักษาที่คุณหมออ้น
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เคยไปรักษาวิธีอื่นไหมคะ
ก็ไปโรงพยาบาลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณหมอก็บอกว่า เป็นรองช้ำ
อืม
ก็เลยมาเปิด YouTube ดูก็มี
ก็เลยเจอคุณหมอ
ค่ะ
เจอคุณหมอ
อ้น
ใช่
อ้น
ก็เลยมารักษาที่คุณหมอ
ก็เลยลองมาวิธีนี้บ้าง
เปิด YouTube เปิดเองเลยเหรอฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ แฟนรายการของเราไฮเทคกัน
<chuckles>
โอ้ย
เยอะ
เปิดจาก
เดี๋ยวนี้80 90เขาก็เล่นไลน์ค่ะ
เปิด จากมือถือหรือคอม
มือถือค่ะ
อ่า
เปิดจากมือถือ
อ่
จากมือถือด้
3G
า
วย
3G หมดแล้วครับ
นะครับ
ค่ะ
3G 4G แล้ว
3G ที่จะห้ามใช้ Unlimited แล้วนะห้ามใช้คำนี้
แล้วเคยลองไปรักษาหรือยังคะ
ไปรักษาแล้วค่ะที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ให้ยามา
อืม
แล้วตอนนี้มัน
ไม่ดีขึ้น
เป็นยาใช่ค่ะ
มันไม่หายเหรอ
ใช่ค่ะไม่หายแล้วมันเป็นยาพวกวาทาเลนกับยาแก้ปวดยาพาราค่ะแค่
ก็เลย อ่า
อ๋อ
2ตัวก็เลยจะทำให้เรา
อ๋อรู้สึกว่ามันยาก็พื้นฐานทั่วไปแล้วฉันเองก็
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่หาย
อะไรอะไรก็กินพารา
ใช่
ก็เลยหา
ใช่ค่ะ ค่ะก็มาหาคุณหมอค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตก็เจอคุณหมอไปเจอคุณหมอ
ค่ะ ใช่
ก็เลยเดินทางไปหาเลยแล้วเป็นไงบ้างหลังจากรักษาครั้งแรก
ใช่ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเดินได้แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บ
อืม
แต่ช่วงนี้ยังแบบช่วงตื่นมาตอนเช้าๆอะค่ะ
อืม
เวลาเราลงจากเตียงน่ะจะรู้สึกนิดๆ
อ่า
จากแต่ก่อนนี้แบบพอลงมาเดินแล้วมันเจ็บมาก
แต่ก่อนจะจี๊ดเลยต้องบอกแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจะแค่เหมือนโอเคแหละยังรู้สึกว่ามันบาดเจ็บเล็กๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะนิดหน่อยค่ะ
แต่มันดีขึ้นเยอะมากทั้งที่รักษาไปกี่ครั้งฮะ
ค่ะค่ะ สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ค่ะ
โอ้แสดงว่ามามีวินัยต่อเนื่องมากนะคุณหมอเพราะ3
ครับผม
สัปดาห์ไป4 ครั้งแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนก็เลยต้องการมาเป็นวิทยาทานในรายการของเราวันนี้เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยไหมคุณหมอ
ค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเพียขึ้นเตียงเลยแล้วกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะเอาไม่ใช่
ไม่เอา
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
นอนคว่ำนอนคว่ำคว่ำปะคะ
คุณป้า ครับ นอนหงายนอนหงายครับ
นอนหงาย
นอนค่ะ
นอนหงายนะครับ
คุณป้าตกใจมีคนแย่งซีน
อ่ะ คุณพี่สิครับคุณหมอ
คุณพี่คุณพี่
<laughs>
นี่นะ
ผ้าเราก็เข้ากันดีนะฮะกับเสื้อของ
ครับเป็นข้างขวาใช่ไหมครับ
คุณวิจินตนา
ข้างขวาค่ะ
เป็นข้างขวาทุบข้างซ้ายเหรอคะ
ข้างขวา
อันนี้
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวา
อ๋อข้างขวา
คุณหมอไม่สนใจน้องเพียสนะฮะ
ไม่ ผมก็ถูกหมอก็
ก็
อ๋อ
ถูกอ่ะ
เล่นมุกบ้างอะไรบ้างกลัวคุณหมอเครียดนะคะเพราะทุกครั้งจะมีลูกศิษย์มาด้วยวันนี้คุณหมอฉายเดี่ยวไง
แม่ ครับผม
อืม ก็ต้องเริ่มต้นจากการคลายเส้นก่อนเหมือนเดิม
คลายเส้นก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้อุปกรณ์ตัวใหม่เลยเนี่ย
คือ
เป็นง่าม
อันนี้หนังสติ๊กไงหนังสติ๊ก
ถ้าสังเกตขอโทษนะคะที่เท้าของคุณพี่ที่เข้ารับ
ค่ะ
ครับครับ
บริการ รู้เลยว่าใส่รองเท้าหนีบมาก
ใช่ค่ะใช่
แล้วก
ทำไมอ่ะ
็
ดูยังไงครับ
ดู แล้ว
คุณแม่ตรงนี้
กระดูก
กระดูก
นะคะ
ที่นิ้วอะค่ะ
อ๋อ
กระดูก
อันนี้คุณแม่พี่มิกกี้ก็เป็นเพิ่งไปผ่าตัดมา
ที่นิ้ว ใช่ค่ะ
ก็คือเท้ามันจะมีเนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงนี้
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วไม่สามารถที่จะใส่รองเท้าปกติได้ในตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แม่ไปผ่าตัดมาหลักแสน
อืม
ไม่หายค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอก็พูดเลยว่าไม่สามารถทำให้หายขาดได้ไปเฉือนกระดูกตรงนี้ออกอะตรงเนี้ย
อืม
ที่มันนูน
เพราะว่าใส่รองเท้าปกติไม่ได้
แสดงว่าตอน สาวๆหรือว่าตอนเด็กๆอย่างเงี้ยครับพี่จินตนาเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นนะคะไม่เป็น
ค่ะ
มันเพิ่งเป็นตอนใส่คัชชู
ใช
มันเกิดจาก
เยอะ
่ค่ะ
รองเท้าที่มันหัวแหลมๆมาพี่โพล่านึกออกไหมแล้วเท้าเราเป็นอย่างนี้ปกติ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ๆอืม
เท้าเรากลางอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอ
อืม
ใส่บีบใส่แหลมๆอะค่ะ
รองเท้ามันหนีบมันก็จะบีบเข้าไปอย่างนี้จนตรงนี้เนี่ยมันโผล่มาข้างๆเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันก็โผล่เป็นกระดูกมาซึ่งผู้หญิงหลายคนเป็นเยอะมาก แล้วสุดท้ายต้องตัดกระดูกตรงนี้ออกเพื่อที่จะอยากใส่รองเท้าเหมือนคนปกติแต่คือเจ็บแล้วก็ใช้เวลารักษานานเพราะมันเป็นกระดูก
อืม อืม
ใช่ครับใช่
อืม
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้แต่ว่า
เนี่ยฮะถ้ามาดูอีก
อย่างไรก็ตามนะครับไอ้
คือ ต้องหารองเท้าที่ ดีดีเหมาะเหมาะ
ใช่ค่ะ
ที่เหมาะสม
ตอนนี้ต้องใส่รองเท้าตัดใช่ไหมคะ
ใส่รองเท้าไขว้บ้างหรือไม่ก็สวมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับต้อง
ค่ะ
เป็นรองเท้าที่เหมือนกับว่าไม่มีการบีบตรงช่วงที่
ใช่
ใช่
กระดูกมันโผล่ขึ้นมามากจนเกินไป
ค่ะ ใช่
ครับ
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณหมอการตอกเส้นจะช่วยในส่วนการรองช้ำเนาะช่วยเรื่องกระดูกไม่ได้นะ
ครับ กระดูกเราก็ค่อยๆแตก
ได้ไหม
ช่วยได้นิดนึงแต่คุณพี่เขาปรับมาไงไม่ได้ใส่ที่มันบีบแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
คือถ้าทำงานนะพยายามหลีกเลี่ยงทรงนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
ปรับเวลากลับบ้านหรือว่าเวลาเนี่ยพยายามใส่รองเท้าที่มัน
สบาย
สบายรองเท้าแตะรองเท้าอะไรนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็ใส่แค่ในเวลางานแล้วก็เอารองเท้าแตะไปเปลี่ยนด้วย
ครับผม ครับ
อืม
พอไปถึงที่ทำงานก็ซุกไว้ใต้โต๊ะก็ได้ก็ใส่ตอนทำงาน
ผม ครับ
อืม
พอตอนกลับบ้านเดินทางขึ้นรถลงเรือก็อย่าใส่ดี
อ่า
ก็เปลี่ยน
กว่า
ครับเวลาพักกลางวันก็ไม่
ก็ใส่รองเท้าฟองน้ำไปเดินทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม ใช่ครับต้อง
อืม
ไม่งั้นมันบีบเนี่ย
ตอนเป็นสาวจะยังไม่รู้สึกหรอกค่ะ
ใช่ ค่ะใช่
ครับ
พอนานๆไปพี่ใส่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
โอ้ทำงานตั้งแต่อายุ17
17
ค่ะ
17
จนตอนนี้ 27
จน 59แล้วอ่ะ
<laughs> จนตอนนี้59อ่ะ
59
อือฮึ
ใส่มาเป็น20ปี
อืม
ใช่ค่ะ
30 ปีอ่ะ
เพิ่งเลิกใส่ไปได้กี่ปีเพิ่งเลิกไหมฮะ
แล้ว เลิกเหรอคะ
ครับเลิก
เลิกก็ประมาณสักปีกว่าๆเองค่ะ
โอ้เพิ่งเลิกสดสดร้อนร้อนๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปต้องมีนโยบายว่าชุดยูนิฟอร์มเนี่ยให้ใส่รองเท้าสานนะคะ อย่าให้ใส่คัชชูหรือหุ้ม
ไม่แล้วถ้าการใส่คัชชูแบบที่ไม่บีบมากนักมันช่วยได้ไหมคุณหมอ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันก็คือจริงๆก็ไปเลือกเอาที่ทรง
ได้ นี่
ค่ะ
แต่ว่า
อันนี้คือสาเหตุหลักเลยรองเท้าเนี่ย
อาจจะด้วยสมัยก่อนด้วยเขาก็จะนิยมกันแบบเล็กๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะแหลม
แหลมๆแล้วปัจจุบันรองเท้าผู้ชายเหมือนรองเท้าผู้ชายอย่างพี่ก็ใส่นะตอนนี้ก็ใส่แหลมๆกันเหมือนกันเพราะว่า
มันก็สวยกว่าไง
ใช่
มันเข้ากับกางเกงเดฟอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เรื่องสุขภาพต้องสำคัญที่สุดนะครับใส่เป็นแฟชั่นบ้างไม่ว่ากันแต่อย่าใส่ทุกวันต้องบอก
ใช่
ๆใช่ค่ะ
แบบนี้
ค่ะ
อืม
อย่างกรณีของพี่จินตนาอาจจะสาวๆเนาะเราก็ไม่รู้เราก็ใส่ไปก็เป็นยูนิฟอร์มบังคับแล้วฉันก็อยากสวยแต่ปรากฏว่ามันกลับทำให้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เรียกว่ามีผลข้างเคียงต้องบอกแบบนี้ในระยะหลังแล้วก็อาการรองช้ำนี่ก็เป็นค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
โอ้ตอนนี้เพียรเห็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุเป็นหมดเลยค่ะที่บ้านแม่ใช่ไหมคะคุณย่าอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยก็คือมี
แต่ว่า อืม
ตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาเป็นกระดูก
อื
เจ็บ
ครับ
ม
แล้วเวลามันเสียดกับรองเท้าจะเจ็บมากเลยใช่ไหมคะเวลาเดิ่น
ใช่ค่ะ ใช
อืมตอนนี้ถ้า
เราจะตอกตรง
กดเจ็บไหมครับเวลากด
กด กดไม่เจ็บ
เดี๋ยวเขาไม้กด
อืม
นิดนึงครับ
ครับ
แต่ถ้ากด
ตรงนี้จะมีกล้ามเนื้ออยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ชี้กัน
คุณหมอต้องการอะไรฮะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้ตัวใหม่นี่ฮะ
ครับผม
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตัวนี้จะต่อเหล็ก เพื่อน้ำหนัก
รูปทรงแปลกๆนะคะคุณหมอ
เป็นเหล็กไหลหรือเปล่าคุณหมอ
ครับรูปทรง
เอาเหล็กไหลด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
นี่แซวเล่นๆนะเนี่ย
ต่อเหล็กต่อแท่งเหล็กเพื่อเวลากดจะมีน้ำหนัก
อ๋อ
ค่ะ
ที่ดี
ครับผม
นี่ฮะ
อันนี้ปวดถึงเอวเลยไหมคะคุณ
เออ
ไม่ครับเป็นขา
อ๋อมันขาอย่างเดียว
แค่ขา
จะปวดขากล้ามเนื้อด้านหน้ากับ
ใช่
ใช
ด้านหลังโดยเฉพาะเอ็
่
อืม
นฝ่าเท้า
เสียว
เนี่ยครับ
ครับ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่คุณหมอประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็
จะดูว่า จะ เจ็บแค่ไหน นี่นะครับ
เจ็บไหมคะ
ถ้าเจ็บบอกได้นะครับ
ค่ะ
เจ็บบอกได้ แต่ส่วนใหญ่
เจ็บร้องได้แต่ห้ามยกขานะคะ
พอเจ็บแล้วคุณหมอก็ยังไม่หยุดอยู่ดีนะ
ค่ะน่ะนิดนึงนิดนึงตรงนั้นน่ะเจ็บค่ะ
อ่า อันนี้นิดนึงแล้วครับคุณหมอ
ค่ะเจ็บค่ะ
คุณหมออันนี้พี่เจตนาจะเจ็บแล้วนะฮะแต่ว่า
อืมใช่อืม
ทนนิดนึงนะถ้าไม่ไหว
คุณหมอเขาจะแรงไม่เท่ากันถ้าแบบว่า40อัพจะแรงหนึ่งถ้าเกิด20 30มาก็จะอีกแรงหนึ่งค่ะจะเบา
แรงไหนเยอะกว่า
คือ
แรงไหนเยอะกว่าคุณหมอ
เวลาสาวๆมานี่จะเบา
ไม่
อื
ๆใช่ไหมคุณ
ม
คือมาหลายครั้งแล้วออกแรงกดได้แต่ถ้าอักเสบมา
หมอ อ๋อ
อืม
กดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อืม
หรือว่าร้านนวดดูอยู่หรือว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
พออักเสบมาปุ๊บมากดตรงนี้เลยมันยิ่งช้ำ
เหมือนเป็นสิวอะเนาะอักเสบก็ห้ามกด
ครับ ตอนนี้4
ครับ
ครั้งแล้ว ก็เกือบ 100% แล้วครับ
โอเค
ค่ะ
แหม
ถูกต้องนะครับ
เออ
คล้ายๆมันอักเสบอยู่อะตอน
ค่ะ
ครับ
นี้ไม่อักเสบแล้ว ไม่มีแต่ดูจะไม่มีความร้อน
อืม
ไม่มีบวมไม่มีอะไรแล้วครับเกือบ 100% เลยนะครับเนี่ย
โดยปกติ คุณหมอจะใช้วิธีการเช็คอาการบาดเจ็บส่วนหนึ่งนะฮะของกล้ามเนื้อมาจากเช็คดูความร้อนอุณหภูมิต่างๆเหล่านี้ด้วย
แล้วก็บางคนก็จะปวดตรงเส้นกลางฝ่าเท้าด้วย
อ๋อเฮียเคยปวด
ถ้า
อืม
เวลาใส่ส้นสูงที่มัน
ครับ
สูงมากๆแล้วชันๆอย่างเงี้ยค่ะเวลา
ครับ
อืม
ไปงานพรมแดงอะไรเงี้ยเราก็อยากเลิศๆใช่ไหมล่ะ
อืม
ครับ
อืม
อู้พอกลับมาปวดแบบฝ่าเท้ามาก
ครับ งานประเทศไทยหรือเปล่างาน
ไทยแลนด์นี่แหละค่ะคุณหมอค่ะ
อ๋อ นึกว่าฝรั่งเศสด้วย
โอ้ยไกลเกินค่ะ
อืม อันนี้นะครับ
เนี่ยฮะเราก็จะมาคลาย เอ็นฝ่าเท้าตรงกลาง มันจะมีประมาณส่วนมากจะอยู่เส้นกลาง
ค่ะ
และตัวนี้จะเกี่ยวกับระบบ เขาเรียกว่าระบบไตระบบ ขับถ่ายด้วย
อันนี้จะอยู่ตรงแบบแคลโคเนียสอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
หลายอย่าง
ใช่ครับ
Yeah
<laughs> อ่า
<laughs>
แหม นะครับก็
ตัวนี้
ulnar nerve radial nerve
ถ้ารองช้ำนะครับถ้าไม่มีกระดูกงอก
ครับ
ค่ะ
รักษาได้แต่บางคนกระดูกตรงนี้งอกซึ่งส่วนมากที่มาหาหมอเนี่ยจะหาหมอแผนปัจจุบันมาแล้ว
อืม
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 อย่างกรณีคุณพี่นี่ก็ไปหาหมอปัจจุบันมาแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้ว กิน
ยา
ยา
ค่ะ
พาราอะไรเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
มันไม่สามารถตอบสนอง เพราะว่าเราไม่ได้มาคลายเส้นเลย
ก็เลย ครับ
ถ้าเรามาคลายเส้นด้วยมากดจุด
อันนั้นเหมือนเป็นแค่การระงับเป็นครั้งครั้งคราวคราวแต่ว่าสิ่งที่มัน
ระงับปวด ก็ช่วยได้แต่ว่า
บาดเจ็บเจ็บปวดก็ยังอยู่
ครับก็ช่วยได้แต่ว่าเส้น มันช่วยได้ไม่ 100%
ค่ะ
อืม
ช่วยได้บ้าง ในกรณีที่เป็นน้อย
อืม
ครับ
แต่คุณพี่นี่เป็นต้อง
เป็นเยอะแล้ว
เป็นเยอะแล้วเพราะมันสะสมมาหลายปีเพียงแต่มันอาจจะเพิ่งมาแสดงในช่วงปีนึงอะไรแบบ
เพราะว่า ครับ
ใช่ค่ะใช่
เนี้ยนะฮะ ต้อง
30 กว่าปี
บอกคุณผู้ชมนะครับวันนี้อาจจะเห็นการเคาะน้อยสักหน่อยเพราะว่าการรักษาโรครองช้ำเนี่ยมันจะต้องใช้ในเรื่องของการกดจุด
ค่ะ
ซะเยอะด้วยถูกไหมคุณหมอแล้วก็ผสานการตอกเส้นลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเพิ่งได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันตอนนี้แหละ
ครับผม
แล้วต้องรักษาประมาณกี่ครั้งถึงจะหายอะคะ
ประมาณ 5 ครั้งก็โอเคบางคน7 ครั้งแต่คุณพี่ก็5 ครั้งก็โอเคแล้วครับ
5 ครั้งนะคะ
อืม โดยประมาณขึ้นอยู่กับอาการต้องบอกแบบนี้
ถ้าติดใจก็มาเรื่อยๆ
เออเพราะจริงๆหลายคนก็มาด้วยความอยากสบายคลายกล้ามเนื้อไว้ก่อนก็มีเหมือนกัน
แล้วคุณพี่ ครับ ครับก็ครั้งเดียวก็ดีขึ้นแล้วคุณพี่ก็เลยมาอย่างต่อเนื่อง แต่เห็นบอกว่าวันนี้มีปวดอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ
อืม
มีค่ะข้างนี้ค่ะใต้เข่าอะค่ะมันจะแป๊บแป๊บ
ใต้เข่า มันเป็นเพราะอะไรคุณหมอ
เนี่ย โทษนะคะตรงเนี้ยค่ะใต้
จังเอ็น
อืม
อาจจะเส้นตึงอะไรอย่างเงี้ย
ตรงช่วงบริเวณนี้
ใต้เข่า ค่ะ
อืมใต้เข่าซ้าย
ครับ
ค่ะข้างซ้าย
เป็นอะไรคุณหมอ
เนี่ยตรงเนี้ย
คงจะ เส้นเอ็น
โอ้ย หมอโอ้ยเจ็บ
โอ้เจ็บ
อืม
โอ้ยหมอเจ็บ
เลย
เจ็บเจ็บนะคุณหมอ
ก็เป็นจริงนะ
เพิ่งเป็นวันนี้เหรอคะ
อุ้ย
ครับ
ค่ะ2 วันแล้วค่ะ
อ๋อ2 วันแล้ว
อ่า
โอ้ยหมอจะโอ้ยเจ็บ
เอาหมอ
เราก็ งัดเส้นขึ้นมาแต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญนะครับ
อ่า อ่า
อ๋อต้องงานเส้นขึ้นมาก็เลยต้อง
เป็นการงัดเส้น
มันจม
เจ็บหน่อย
มันจมอยู่
ฮะมัน
โอ้ยโอ้ย
อ่าอันนี้เป็น
โอ้ย
วิธีนะฮะที่คุณหมอใช้ได้ปกตินั่นแหละ
ครับ
ถ้าใครไม่ได้เรียนก็อย่าไปทำเองเนาะ
เวลา
ครับ
เพราะคุณหมอศึกษามานะเราต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนอย่างเวลาไปคลินิก รู้สึกบาดเจ็บเจ็บปวดตรงไหนบอกคุณหมอคุณหมอก็จะดูแล้วก็
ทำให้เลยรักษาให้เลย
ทำให้ตาม
เพราะว่า จะได้หายเลยเดี๋ยวกลับไปก็หายแล้วเส้นใต้ฝ่าเท้าแล้วก็หาย
อาการนะครับ นะยังไงพี่จินตนาเจ็บนิดนึงเมื่อกี้
เดี๋ยวนอนคว่ำนอนคว่ำ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะโอเคฮะ
นอนคว่ำ
ก่อนหน้านี้ตอนรักษาโรครองช้ำมีช่วงไหนใน4 ครั้ง5 ครั้งที่ผ่านมาแล้วเจ็บบ้างไหมฮะ
ไม่เคยเป็นนะคะไม่เคยเป็นค่ะเพิ่ง
ยังไม่เจ็บใช่ไหมฮะ
นี่ฮะ
มาเป็นช่วงเนี้ย
หันศีรษะไปทางนู้นครับ
เมื่อกี้มันจะเป็น
ครับขอบคุณครับ
ลักษณะตรงนี้ที่แดง
โอ้แดงเลยอะ
อ่า
ๆครับ
ถ้ากล้องเห็นนะคะคือเมื่อกี้ตรงที่
ครับว่าจะดู
อืม
หวาดเสียวนิดนึง
คุณหมอยกเนาะ
เขาแดงแดงอยู่แล้วหรือแดงเพราะคุณหมอกดเมื่อกี้
แดงมั้งหมอ
แดง
คุณหมอเขาอยากดูอะ
ดูได้ดูได้
ให้กล้องดูนิดนึง
เมื่อกี้แดงเลยนะ
มันจะแดงนิดนึง
อืม
นะครับ
อ่า
กลับไปหายนะไม่ใช่เดินไม่ได้คุณหมอ
หายรักษามาเยอะแล้วครับ
อ๋อ
ถ้ากลับไปแล้ว ไม่หายเป็นหนักขึ้นพิจารณามาโวยวาย
โทรเข้ารายการเลยนะคะ
ผ่านรายการของเราได้ คุณหมอรับรองว่าดูแลเป็นอย่างดีแน่นอน
มันจะเป็นเส้นแนวนี้แนวข้อพับเนี่ยข้อพับข้างขวาข้างซ้าย
อ่า อืม
นี่นะครับ
เส้นประสาทตรงนี้มันก็มาถึงนี่เลย
เนี่ย ครับตรงนี้อาจจะเส้นเลือดเริ่มขอดนิดนึงเ
อืม
ค่ะ
พราะยืนนาน
ครับ
เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยเส้นเลือดขอด
ทุกอย่างคือการสะสมมานานจริงๆนะคะ
ครับเขาทำ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ไม่อยากเป็นโรครองช้ำในกรณีคนที่ยังไม่เป็นคุณหมอ สามารถป้องกันดูแลตัวเองได้อย่างไรบ้าง
ก็อันดับหนึ่งก็คือเรื่องรองเท้านะครับ
ถอดก่อนนะ
ครับ
อันดับหนึ่งรองเท้าคือใส่ได้แต่ว่าอย่าที่แบบคุณโพล่าบอกไม่ต้องใส่ตลอดทั้งวัน
ครับ อืม
นะครับแล้วคุณเพียรแนะนำว่าช่วงพักก็เปลี่ยนบ้าง
ค่ะ
ใช่คุณพีชไม่รู้จะใส่สูงทำไมเยอะๆเนี่ย
ครับมาใส่รอง
ไม่เวลาออกรายการเราก็ต้องเพื่อบุคลิกนิดนึงสวยๆ
<laughs> นะฮะ
เวลาใส่ส้นสูงแล้วมันดูแล้ว เขาเรียกว่า
ก็ดูสวยนั่นแหละ
ดูสวยขึ้น
ก็ดูหุ่นดีขึ้น
แต่เตี้ยกว่านี้สักนิ้วนึงก็น่าจะยังสวยอยู่นะ
ครับดูหุ่นดีขึ้น
รองเท้าที่มันเตี้ยกว่านี้มันไม่สวยอ่ะ
ครับผม จะดูแล้วแบบยกรูปร่างขึ้น
อืม
ดูดีเห็นไหม
แย่งซีนกันมากๆเลยฮะ
ครับผม
เออ คุณหมอตอกต่อไม่เป็นเลยทีนี้
อ๋อไม่เกี่ยว
นะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆปกติการรักษาแบบนี้ก็ประมาณช่วง50
อันนี่
นาทีไหมคุณหมอ
ครับผมประมาณนั้น 50 นาทีได้แล้วครับ
ก็ได้แล้วใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเรากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ต้องบอก คุณผู้ชมนะครับว่าใครที่สนใจอยากจะติดต่อคุณหมออ้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ใน
ใช้ตรงนี้ก็ได้
Facebook นะครับ
ค่ะ
ก็คุณหมอจะไปตอบคำถามต่างๆอยู่แล้วก็นำคลิปต่างๆไปโพสต์อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับรวมถึงสามารถสอบถามว่าคลินิกคุณหมออยู่ไสได้นะฮะโดยผ่าน Facebook ก็ตอบ
ค่ะ คือ จะไปรักษาก็ได้หรือจะอยากไปเป็นลูกศิษย์คุณหมอก็ได้คุณหมอก็สอนอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่
ครับผม
นี่คุณหมอปกติเปิดสอนนี่เปิดตลอดใช่ไหมไม่ได้เป็นคอร์สเป็นช่วงใช่ไหม
เปิดครับและ ตอนที่หมอว่างนะครับหมอจะสอน
ต้องบอกว่าเปิดตลอดแต่อิงตามการว่างจากคนไข้แล้วก็ต้องมีการนัดกัน
อ๋อ
ครับผม
นัดเวลากันอะไม่ใช่ว่านึกจะ
คือ
เรียนปุ๊บตอนนี้ฉันไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ
ของ ครับผม คนไทยนี่เราจะเปิดเป็นคอร์ส
ค่ะ
แต่ที่มาจากเมืองนอกเวลาเขาน้อย
อ่า
อืม
เขาต้องรีบกลับประเทศ
ก็ต้องให้เขาหน่อยเพราะเขา
ค่ะ มีเวลา
ครับ
อุตส่าห์
จำกัดเนาะ
บินมา
ครับผม นี่ก็จะมีวันพรุ่งนี้ก็มาจากเยอรมันอีก
อืม
อืม
เยอรมันมาหาคุณหมอบ่อยนะ
มาเอาไว้ไม่ใช่ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
อ่า
อาทิตย์นี้เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้ว นี่ฮะต้องสอนอีก2คน
อินเตอร์ทั้งนั้นเลยลูกศิษย์
ครับ
ครับผม
คุณหมออ่ะ
ครับ
นี่นะครับก็
ที่นู่นรักษาครั้งหนึ่งหลาย
อะไรต่าง
พัน
ที่นี่200ไปนู่น2,000ใช่ไหมคุณหมอ
อ่า
ที่นี่ 350 ที่นู่น
<laughs> ที่นี่ 350
อ๋อ
3,500
ที่นู่น2,500
อ่า
แต่ถ้านั่งเครื่องมารักษาที่นี่ก็ไม่ไหวนะคะ
วุ่นมาหลายประเทศแล้ว
<laughs>
อ๋อ
เพราะว่าที่นู่น
มี
10 ครั้งก็ 3,000 35,000
ค่ะ
ก็นั่งเครื่องบินมาดีกว่า
อ่า
อันนี้10 ครั้ง3,500
ก็บินมาที่นี่แล้วก็ได้มา
ครับผม
ได้
ช็อป
เยี่ยมญาติเยี่ยมเพื่อนด้วย
ไปเที่ยวด้วย
ครับ
กลับบ้านเกิดอะไรแบบนี้นะละ
แล้วคุณหมอไม่คิดที่จะบินไปขยายสาขาที่นู่นบ้างเหรอคะ
ก็คงจะสอนลูกศิษย์ไปนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
คงจะไม่ทิ้งคนไทยไปนะครับ
รักเมืองไทยใช่ไหม
รักเมืองไทยครับ
เพราะว่าหัวใจคุณหมออยู่ที่ไทย
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเวลา
กิน
รักษาชาวต่างชาติไปแล้วความผูกพันมันมีน้อยไม่เหมือนรักษา
อืม
อืม
คนไทย ฝรั่งก็มากันหลายประเทศพอรักษาเสร็จแล้วเขาก็กลับประเทศ
ครับ
ค่ะ
แต่รักษาคนไทยเสร็จแล้วก็ยังมี
อืม
ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่
ขนมมาฝาก ยังโทร
อืม
เป็นน้องกัน
อ้าวสรุปผูกพันหรือเห็นแก่กินคุณหมอสรุปแล้ว
มายังดูรายการ แหมคือมันมีความผูกพันไง
<laughs> อ๋อผูกพัน
คือถ้าใครเอาขนมมาให้เราก็มีความผูกพันให้
ค่ะ ใช
อ๋
่
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่พูดเล่น
อ
ลง
หมาย
นะครับ
ไปซื้อขนมให้พี่หน่อย
ถึงว่า
คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของความผูกพัน
พี่อยากผูกพัน ค่ะ
ครับ
พูดคุยกัน
มาเยี่ยมโทรมาบอกว่าดูรายการเมื่อวานนั้นสนุกดีอะไรเนี่ย
วัฒนธรรมต่างๆ มันเป็น สไตล์ไทยๆเนี่ยแหละ
ค่ะแต่จริงๆคน
ก็
อืม
ไทยจริงๆค่ะแบบบางทีเจอกันไม่กี่ครั้งแต่ก็ประทับใจแล้วก็ติดต่อกันตลอดจนกลายเป็นเหมือนญาติก็ยังมีนะคะบางคน
ครับ ครับ ก็จะพา
อืม
พี่น้องมา อย่างคุณป้าก็พาหลานสาวพาลูกสาวมาหาหมอเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
คือมาให้รักษา
อื
ก็เลยรู้จักกันทั้งครอบครัวก็เรียกว่าเป็นความผูกพัน
ม ค่ะ
นะครับตอนนี้เวลาของเราก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะที่จะหมดในช่วงนี้ต้องถาม พี่จินตนานิดนึงตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ไม่เจ็บแล้วนะ
ไม่เจ็บแล้ว
ค่ะ
ไม่เจ็บแล้วเมื่อกี้ที่จี๊ดตกใจไปนิดนึงแต่ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะให้คุณหมอ
นี่ฮะ
จัดการในช่วงท้ายอีกสักเล็กน้อย
กระดูกคนที่ใส่รองเท้าที่ติดกันเนี่ยต้องที่มันติดกันเนี่ยครับต้องพยายามยืดมันออก
เนี่ยค่ะ ค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะหนีบ
ยืด
มัน
กันอยู่อย่างนี้ใช่
ออก
จะหนีบ
ไหม
ถ้า
ยืดด้วยตัวเองแบบนี้เลยเหรอคุณหมอ
ใช่ครับหรือเอาอะไรก็มาสอดก็ได้
อ๋อไอ้ยางที่เหมือนเวลาเราไปทำเล็บที่ร้านเล็บที่เป
เอายางอะไรมาสอด ครับ ใช่
แง่งๆ
็นฟองน้ำอ่ะเอามาเสียบเสียบ
ครับ ครับ เสียบเพื่อให้มัน
เวลานอนอย่างนี้เนาะคุณหมอ
ครับเวลาดีมากเลยครับมันจะกระจายมันจะยืดกล้ามเนื้อกระดูกออก
ค่ะ อ๋อ
ไม่นั้นมันก็หนีบไปเรื่อยๆการคนไข้มาที่คลินิกกับผมจะคอยดัด
ครับ
ค่ะ
ให้มันแยกออก
งั้นก่อนนอนก็เอามาเสียบไว้ตื่นเช้ามาก็เอาออกอย่างนี้เนาะก็จะได้
ครับ มันจะช่วยได้
ผ่อนคลาย
แล้วก็แช่น้ำอุ่น
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรครองช้ำเนี่ย
อืม
แช่น้ำอุ่นตอนเย็นช่วงเย็นเลือดมันจะไปอยู่ที่ฝ่าเท้าแล้วเราก็แช่น้ำอุ่นมันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับการรักษา
ครับผมเอาละครับ
อืม
เดี๋ยวคุณป้า
นะสำหรับตอนนี้ก็
ครับ
หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวให้พี่จินตนาลุกขึ้นนั่งครับแล้วก็เดี๋ยว
ลุกขึ้นนั่งครับลุกขึ้นนั่งครับ
คุณหมอยังต้องทำอะไรอีกไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องถาม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้
เป็นยังไงบ้างฮะหันหน้าไปทางนู้นครับผม
นั่งไงอ่ะเอาขาห้อย
เอาเท้าลงไปก็ได้ครับ
เอาเท้าลงเลยครับ
ไม่มีปัญหาเป็นไงฮะ ยังอยู่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ดีเมื่อกี้หลายคนเป็นห่วงมากตอนคุณหมอช่วยดูเข่าข้างซ้ายให้แต่ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
ค่ะ ไม่แล้วค่ะก็ยังชั่วค่ะ
เขายังชั่วนะฮะแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่พอเดินลงปุ๊บ ลง
ยัง
ยังไง
เอาลองเดินได้ครับสวมเดี๋ยวสวมแว่น
หลังรายการลอง
อ
ลองเดินเดินเดินดู
เดินไหม
่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นะครับ ครับ ที่คลินิกเราก็จะให้คนไข้เดินดูหลัง
นะฮะ
ค่ะ
รักษาเลยว่ารู้สึก
ครับ
สบายขึ้นไหมนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
ไม่เจ็บนะ
อ่า
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไร
เดินได้ครับคุณป้าลองเดินสัก 2-3 ก้าวได้
ตอนนี้อาจจะยังไม่คล่องมากเพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอจัดการไปแป๊บเดียวนะฮะต้องบอกใช้เราจัดการรักษาไปแป๊บ
อ่าฮะ
รักษานะครับ
เดียว แต่เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวคุณหมอจะ
หันหน้าทางนี้
ดูแลต่อนะครับเพราะฉะนั้น
นั่ง
ค่ะ
ใครก็ตามที่
ยืนนะครับเดี๋ยวลารายการ
อยากติดต่อคุณหมอก็ติดต่อได้ที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือนะครับโทรมาที่ 02-295-2298 และ 02-295-3108 มาสอบถามที่อยู่คุณหมอทีมงานเรายินดีบอกนะครับวันนี้
ครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมออ้นมากๆนะครับรวมถึงพี่จินตนาถนอมศักดิ์ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ